เวลาดีๆแบบนี้
สายเกมเรโทรต้องมาที่นี่ MONO LOOP Mixt จตุจักร แหล่งรวมเกมคอนโซลและเกมพกพาต่างๆ เยอะแยะมากมาย เฮ้ย นั่นมันคนเก่งฟ้าประทานนี่นะ
เฮ้ยอันนี้ผมชอบ
ขวัญใจยุค 90 อย่างสแลมดังก็มา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังพูดไม่จบเอ้า
สายซิ่งอย่างไซเบอร์ฟอร์มูล่าก็มี แต่ผมอยากได้เกมอุลตร้าแมนอันนี้ เฮ้ย ไอเด็กคนนี้มันหน้าตาคุ้นๆ
เหมือนเห็นในคลิป AV อิซากายะเลยคุณ
เปล่าครับผมไม่ได้กินกระโจเพียวครับ สายไรเดอร์ต่อสู้กันต้องเกม Climax Hero Force จากเครื่องวี
เวลาอยากได้อะไรก็สามารถบอกเด็กในร้านได้เลยนะครับ
ผมไม่ใช่เด็กในร้านครับ
อย่าไปแซวเยอะเนี่ยมันไม่หาให้
อันนี้บอกเลยว่าเด็ดสุดๆนะครับสำหรับสายซูเปอร์ฟามิคอมมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย อีวาเกเลียนจากเครื่องเซกา
อันนี้ไม่เคยเล่นแฮะ ยูยูฮากุโชซูเปอร์ฟามิคอมอันนี้สนุกนะเนี่ย ชอบ
เราไปเจอ Rockman X2 ถือว่า rare มากๆแล้ว แต่เราไปเจอแผ่นนี้เราอึ้งไปเลยกับ Rockman 7 กล่องใหม่ๆ ครบๆเลย
สำหรับสาย PS1 นะครับ ก็จะมีเกมให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วมีเกมคอนโซลอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะฮะในร้าน
ผมนี่อึ้งไปเลยเจอเครื่อง Nintendo 64 เข้าไป
แต่สายแมนๆอย่างผมนี่มันต้องเล่นเกมบอย เกมบอยก็ต้องเล่นเกม Pocket Monster นี่ฮะภาค Silver ชอบมากเลยลูเกียอันนี้ ลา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 อุ้ยตกใจ
ส่วนผมวันนี้ได้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่ Fighting Evolution Ultraman นี่นี่นี่ครบเลยนี่ภาค3นี่ฮะนี่ครบ3แผ่น reburn ด้วยนะครับ
ส่วนผมก็ได้นี่ฮะ All Kamen Rider Generation ทั้งสองภาคเลยนะฮะ
ก็ต้องไปเช็คเครื่องที่บ้านเด็กว่าติดหรือไม่ติดเอ้ยแต่สำหรับใครที่ถามว่าแล้วมีแต่แผ่นไม่มีเครื่องเหรอพี่ที่ร้านนี้เขามีให้หมดทุกอย่างเลยมาเลือกกันเองเดี๋ยวนี้เลยออกมาจากบ้านเร็วๆที่ร้าน
เยี่ยม
MONO LOOP